กำลังเริ่มลงมือมุงหลังคา ไว้เถอะพี่น้องเลย อยู่เทิงหลังคาเลยพี่น้องเลย มันบ่ถึกเลยฮะ ยับขึ้นไปเทิงอีก โตพี่น้องเปิดภาพมาวันนี้กัน ตอกต่ำต่ำต่ำอยู่ โดยสบายดีเด้อไม่เท่าเด้อ
โดยโดย
นั่งเบิ่งเฮือนบ่น่ะ ปะโตมุงหลังคาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เปิดภาพมาวันนี้ก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่จบอาตมอยู่ถึงนี้ยังจักแผ่นนึงจักแผ่น
ฮะ ฮะ
ยังจักแผ่นสังสี
บ่ฮู้แล้วว่า
ไปเฮาบอกลูกเฮาไปเอาแม่ลูกนับเบิ่ง ยันอึดอาตมอยู่ถึง
ฮะ
ยันอึดกาตุมอยู่ถึงใช้อยู่ถึง ยันบ่มี ยันบ่จบยันบ่จบสังสี
เจ้าว่า อ๋อยันมันบ่พอ
ยันบ่
โอ้ย
ยัน
อารมณ์ฟังยากยันบ่จุบ ใส่เบิ่งก่อนบ่ใส่เบิ่งก่อนบ่พอก็ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่
โดยโดย ยันบ่พอ
บ่ยากดอกบ่ยาก บ่พอก็ซื้อเอาใหม่
แม่น
เอาซื้อลาบชิ้นมาไว้ให้เพิ่นกินกับข้าวมื้อนี้
เออโดยโดย
ลาบชิ้นเด้อ2ชุดนี่
โดยโดยโดย
ชุดละ50,000 100,000
โดย
พี่น้องมักทั่วเด้อ
โดย
ไว้ตำสู่เพิ่นกิน นี่อันนี้ก็มีหลายอย่างอยู่ มีปีกเป็ดไว้ปิ้งกินกับตำมักทั่วเด้อ ดื่นเด้อไม่เท่าเด้อ
โดยโดย
อ่ะ
นกไว้นกไว้นก
เอามาโอเค
ขอบใจขอบใจ
กินกิน
ขอบใจขอบใจบ่ะ ขอบใจ ขอบใจขอบใจนกขอบใจขอบใจเด้อลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งมันลำอ่อนรวย
<laughs> ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
อย่าเจ็บอย่าไข้
มุงหลังคาแล้วบัดนี้ป้าโธ่
อ่อนบนอ่อนยืนธนาเด้อลูก
โด ย
อย่าเจ็บอย่าไข้ อ่อนบนอ่อนยืนุได้เงินได้คำ
สาธ สาธุ
อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัย
<laughs> โดย
ให้เงินให้คำอ่อนได้ตนาเด้อลูกเอ้ย
โดย
อ่อนบนอ่อนคุณฮอตลานฮอตเล่น
<laughs> โดยโดยโดย
บุญคน
เออฮะ
นั่น คนดื้อ
คนดื้อ
คนดื้อคนนั้น
อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อ
นั่นโอ้ยต้นเอ็นล่ะ ตะอยู่ดิ
<laughs> เอากินเลยลูกเด้อ
เออขอบใจหลายๆเด้อ
เอาอันนี้ไปให้ทางก่อน โธ่ สบายดีไอ้สบายดี เบิดจักแผ่นละสังกะสีพ่ออยู่ตีเนาะ
ใน10
ฮะ
ใน10
10ก็พอดีแหละเพราะว่ามัน36แผ่นหมดนะ แต่ว่ามุงนี่10บ่ พอเหลืออีก ไม่เท่าเลยนั่น ต่ำอยู่พี่น้องเลย เอ๊ะ เอา เครื่องดื่มโอ้ช่างเอ้ย ช่างเอาเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
ขอบใจ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาเพิ่มพลังก่อน
ให้มัน
ลุยรอบคำเลยพี่น้องเนาะ บืนแล้วบ่บืนคิดว่า
แล้วแล้วมื้อนี่
แล้วเนาะ
แล้วแล้วมื้อ
แล้วแล้วพร้อมใจค่ะ <laughs> บืนเขาก็สิเดินทางนะก็มันนี่ ถ้าแล้วก็โอเคอยู่ พี่น้องแล้วดอกมีแต่มุ้งก็แอมฝาซื่อๆเนาะ
นี่ปะ
บื
กลับเนาะ
นฮะช่วงบ่าย
ว่า
ฮะ
เมื่อนี่
บืนเฮาสิเมื่อ
เออ
บ่แรงนอนสิโปน
เออ
บืนเฮาสิลงไป ปากเช
เออ
และเฮาสิมาหาเจ้าก่อนเอาเงินมาจ่ายเจ้าก่อน บืนแล้วเด้อบืนให้มันแล้วเด้อ ลิงมือเลยลีโล ฮะ
สิได้อยู่
เห็นบ่ เป็นไงเนาะ มุงทอดคำเลยเนาะป้าเจ้า
เอาดีแมงเด้อนายเด้อ
เอาเลยเอาเลยดื่มเลยซื้อลาบชิ้นมา2ถุงมื้อนี้
โดย
โดยมาคำจังหน่อย ไปลายบอล ลาบชิ้นมาให้พี่น้องเนาะ ช่างเพิ่นเอาตอกต้ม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  กำลังเริ่มลงมือมุงหลังคา ไว้เถอะพี่น้องเลย มื้อวานนี่มากมื้อนี้ใส่เลย
Chưa kẹt rồi. Chưa. Chưa ngoài này. Hỏi gì? Không lấy ra vào đây.
ฝั่งนั้น10 แผ่น พอดี ถ้าน้ำตอกไหม้แล้วมันนี่เนาะ
ได้นี่เนาะเนาะ
ฮะ
ดีชนิดได้เนาะ
ได้ โอเคแล้วฉันนี่โอเค
พอไหมแล้ว
ก็เรืออยู่เนาะ
โอ้ได้แล้ว
อึ๊บ จะคุยๆนิดนึง ได้อยู่ได้พี่น้องไง ขึ้นมาเบิ่งสร้างก่อน ลุย
อ่อนไหมเนาะ
ฮะ จังว่าได้อยู่ดอกคือสิได้อยู่บ่เป็นหยัง พี่น้องเอ้ย อ่อนๆเนือบเนือบเนือบ อยู่เทิงหลังคาเลยพี่น้อง เห็ดรอบคำ สร้างเพิ่นก็ ตัวนี้มันช่วงยาว อาจจะสองสั้นอย่างนี้เนาะ จึงแล้ว ฝั่งนี้แล้วแล้ว ยังเหลือแต่ ฝั่งนี้ขึ้นไป แล้วก็ลบ ไว้ก็พอแอมไว้ทั้งลุม ไม้พวกนี้บ่เตียงก็ซื้อไม้เบิดเลย เอาแบบดีๆเลย พี่น้องเนาะ แต่กี้มันเป็นไม้กลมๆแบบนั้นนะ ซึ่งมันบ่ทน เอามาใหม่เลย สิทนคักจะดอกบาน ลุย จนค่ำจนมืดพอบืนมาเตียงจะเดินทางลงใต้ ให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วมานี่ แล้วบืน ให้มันแล้วเพิ่นเล็งมือ เล็งมือเลยเพิ่นก็ได้ พี่น้องเนาะ เบิดมือใส่ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ โต เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นหน่อยสีมือเพิ่น เฮ็ดเพิ่นสิทั่วหรือบ่หรือว่าจั่งใด ลองเบิ่ง บ่ฮู้นี่คือใช้ได้แล้วพี่น้อง ปล่อยแล้วนอนโอเคแน่เนาะ ที่ฝนฟ้าหัวโอ้โหบ่ไหว คือถอกน้ำถอกทานในหัวจุกจี้จุกจี้ เฮือนคนอื่นก็ธรรมดาอยู่พี่น้องเนาะเบิ่งรอบๆนี่เฮือนคนนี้ก็ อันนี้ก็งาม พี่น้องเอ้ย แต่เฮือนลาวนี่หนักสุดละในแถวนี้ พี่น้องเอ้ย ถือว่าหนักสุดๆเลย โอเค ค่อยมุ่งไปมุ่งไป โต พี่น้องเอ้ย ใครในบ่หนาวบ่ได้มื้อนี้เนาะ มันเริ่มยาลมเลย เมื่อวานนี่ลมแห้งดีเหรอ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม มันอยากอ่อนจังหน่อยเนาะสังกะสีเนาะ บ่คืออลูซิ่ง ผิดเลย ยับขึ้นมาอีกไง มันบ่ถึกเลยฮะ ยับขึ้นไปเทิงอีก คัก บืนนี่ก็แอมพาแล้วก็แล้วบัด
แล้วไปกินข้าว แล้วก็กิน ข้าวแล้วละแอมพาเลย
ไม่อันเรือและตอกให้ขั้นใดให้เราเนี่ยเด้อ ตอกให้ขั้นใดให้คักๆให้เรา งามพี่น้อง ไปมารถคำ ไปกลับก่อนเด้อ บืนที่เข้ามาเด้อ โดย ให้เพิ่นเบิ่งเอาแล้วนั่นก็บอกเพิ่นให้มันนั่นให้มัน คักๆแอม ให้เราบ่ดคักๆอันนี้ลูกชายแล้วพี่น้องไผอยู่แล้วโดย ไม่ก็ยังเหลือจะไปเฮ็ดขั้นใดให้เรา
มันยังให้ลูกเอ้ย
โดยกลับก่อนเด้อ โดยสบายดีพ่อ ประตูโก้ย
แม่นั่นน่ะให้สิหุ่นตามเบาเตียงสิคนนั่นก็ 2,000 บาทโอนให้แหละ
ฮะ
แม่นั่นเขาโทรหา
อันใดก็
แม่
มีอันใด
บอก เห็นมาเบาเตียงคนนั่นก็ ให้เบาเตียงโอนให้เด้อ
โอนให้ไผ
<laughs> เงิน
โอนให้ไผ
เฮานี่
ให้โอนให้เจ้า
เออ
เงินไผเออสิโอนให้
เงินแม่นั้น
เงินเมเพิ่นสิโอนมาเพิ่นโอนมาแล้ว
บอกให้ เบาเตียงโทรหานะก็โอนให้ <laughs> 2,000 เลย
เฮาบ่ฮู้นะเจ้าคุยกับเมใดแล้วเจ้าคุยกับไผ
คุยกับแม่
เมคนใด
แม่คนได้แต่พักไทย
<laughs> บ่ได้ให้เพิ่นติดต่อมาหาเฮาเฮามันยังบ่จักได้จะคุยกับเมใดบ่ฮู้
มานาอีกเด้อ
เดี๋ยวจึงเว้ากันเฮามันยังบ่จัก ว่าเพิ่นคุยกับไผโดย
ขอบใจอ่ะ <laughs> มานากัน <laughs> ให้
ทั้ง
ให้เพิ่นโทรมาหาเฮา
โดย
เพื่อเรามาอยู่นั่น
จะต้มมันน้ำให้ยัง
นึ่งข้าว
ฮะ
นึ่งข้าว
ต้มน้ำกินข้าว อ๋อคือว่าต้มน้ำไปสิกินข้าว อ๋อนึ่งข้าวนึ่งข้าว
นึ่งข้าว เอาให้
ไปซะเฮาเมื่อก่อนบืนสิมาใหม่เด้อ
โดย
กลับไปก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮง
อยู่ดูมีให้
โดย
เจ้าเป็นอายอาญาพอเดิมป้าน้อง
ไอ้เนี่ย
ເບິ່ງແຍງ
ໂອເຄ
ໄປແມ່ລູກເອີຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ມັນລ່ຳມັນລວຍຕະໜາ ເບິ່ງແຍງຕະຫຼອດປອດໄພແມ່ເຖົ້າ.
ສາທຸ ສາທຸ.
ຄົນໃໝ່ເຮົາກະສຳບາຍ.
ໂດຍ
ເຈົ້າເອີຍ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຕໍ່ແຕ່ກີ້ແຕ່ທາງຫຼັງທຸກ
<laughs>
ທຸກ ທຸກ ຍັງກິນຍັງບໍ່ມີ ເຮືອນນອນບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ຕາຍປະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກະເຮົາກະຢູ່ບ້ານນີ້ເອີຍ ລູກຫຼານຮັກແພງຢູ່ ບໍ່ໂລບ ອ່ອນບຸນອ່ອນຄຸນລູກຫຼານເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໄປ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວເດີນທາງກັບກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍ ດຽວມື້ອື່ນເຈີກັນໃໝ່.
ບາຍ.